สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ เมื่อเช้านี้ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องคุณชวนหลีกภัยกับคุณทักษิณชินวัตร นะครับ ก็ คุณชวนหลีกภัยนะครับถูกคุณทักษิณแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ปรากฏผ่านมานานแล้วคดีใกล้จะขาดอายุความแล้วเหลือแค่สามวัน นะ คุณชวนให้คุณราเมศ ฝ่ายกฎหมายของประชาธิปัตย์ไปพบตำรวจและพนักงานอัยการมาบอกว่ายังไงช่วยเร่งส่งฟ้องผมหน่อย นะเกรงว่าคดีจะขาดอายุความเดี๋ยวตำรวจและอัยการจะเสียหายและถูก สังคมตาหน้าว่าเฮ้ย ไม่ทำหน้าที่ นะช่วยเหลือคุณชวนนะครับคือการที่คุณชวนเนี่ยนะครับเป็นผู้ต้องหานะครับ นะครับคดีหมิ่นประมาทแล้วผ่านไปนานจนอีกสามวันขาดอายุความไม่มีใครไปออกหมายเรียกไม่มีใครไปออกหมายจับและตัวเองไปมอบตัวเองเนี่ยถือเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ นะนะครับเป็นแบบที่อย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายนะครับอันนี้ผมชื่นชมนะ ตอนที่ ผมจบเนติบัณฑิตเนี่ยคุณชวนก็เป็นคนมา ให้โอวาทนะครับ นะคุณชวนบอกกับเนติบัณฑิตทุกคนว่าเนติบัณฑิตทุกคนต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายผมยังจำได้เลยตอนที่ผมจบเนติบัณฑิตเนี่ย ก็วันนี้คุณชวนก็ทำหน้าที่ของท่านได้เป็นอย่างดีท่านอายุแปดสิบกว่าแล้วอันนี้ผมชื่นชมเลยนะในฐานะเป็นเนติบัณฑิตคนหนึ่ง นะครับชื่นชมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายส่วนคดีจะแพ้ชนะก็ให้ศาลตัดสินไป นะครับคดีนะครับเพราะนั้นคนที่จบกฎหมายคนที่เป็นนักการเมือง คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ควรเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายแบบคุณชวนอันนี้เราชื่นชม นะคือไม่ต้องมีหมายเรียกละ และคนระดับคุณชวนเนี่ยผมว่าตำรวจก็คงจะไม่กล้าไปยื่นคำร้องออกหมายจับหรอก นะอ่ายกเว้นคนนั้นชื่อเดชาแล้วก็ไปโรงพักบางที่ นะ นะอย่างนั้นนะเขาออกหมายจับคดีหมิ่นประมาทแต่ระดับคุณชวนคงไม่มีใครกล้าออกหมายจับมั้ง ผมคิดเอาเองนะ นะครับก็ชื่นชมครับส่วนคดีที่คุณชวนจะมีความผิดหรือไม่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาล นะครับดีครับนะเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ